สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะ 26 มิถุนายน 2563 อยู่กับคุณนพจรสคุณกิติกร ดิฉันอาริรัตน์และล่ามภาษามือคุณมัทนาค่ะ
11 โมงตรงนะครับ ข่าวเที่ยงอมรินทร์ติดตามชมผ่านทางช่อง 34 อมรินทร์ทีวี HD นะครับ อีกหนึ่งช่องทางคือผ่านทาง Facebook Fanpage อมรินทร์ทีวีมาติดตามไลฟ์สดได้นะครับ แล้วก็มาร่วมพูดคุยกับเราทั้ง 3 คนเลยครับ
เปิดอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะฮะข่าวเที่ยงของเราวันนี้ก็ติดหลายเรื่องครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เรานะครับตามมา
านเขาทำไม ขโมยของหรือเปล่าลุงบอกไม่ใช่ ปีนทำไมช่วงหน้าติดตามค่ะ
27 ปีร้านนายอิน Nice to give you จัดเต็มจัดใหญ่กับหนังสือสุดพิเศษ ส่วนลดสูงสุด 22% 20-28 มิถุนายนนี้ที่ร้านนายอินทุกสาขาทั่วประเทศ
จังหวัดสมุทรปราการ เชิญเที่ยวงานโอท็อปก้าวไกลสู่สากล ไทยช่วยไทยสู้ภัยโควิด พบสุดยอดสินค้าคัดสรร อาทิ ปลาสลิดบางบ่อ น้ำปลาหวานกลมกล่อม ทองม้วนโบราณ สมุนไพร สกินแคร์ เครื่องประดับ เครื่องหนัง และอีกมากมาย ซื้อผลิตภัณฑ์โอท็อปเพียงหนึ่งชิ้น กระจายรายได้สู่ท้องถิ่นหลายครัวเรือน ร่วมสนับสนุนสินค้าไทย สู้ภัยโควิด 24-30 มิถุนายน ชั้น 1 Imperial World จังหวัดสมุทรปราการ จัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการ
อยู่ที่บ้านแต่สีผมก็ยังสวยได้
ด้วยใหม่ L'Oreal Excellence
3 ขั้นตอนใหม่ 1. ครีมที่ให้สีผมอิ่มชัด 2